เราสามารถไปยับยั้งความเป็นสาวของเขาเนี่ยให้ชะลอไว้ก่อนอยากจะให้ลูกสูงไปกว่านี้อีกอย่างเงี้ยได้ไหมคะคุณหมอ
อ๋อได้สิคะก็จะมียา
อืม
ที่หยุดการทำงานของรังไข่มีหลายแบบทีเดียวนะคะข้อที่1คือต้องหยุดการทำงานของฮอร์โมนเพศหญิงเพราะฮอร์โมนเพศหญิงเอสโตรเจนเนี่ยทำให้กระดูกปิด
ค่ะ อืม
นะคะกระดูกอ่อนปิดก็ทำให้ไม่สูง
ค่ะ
นะคะข้อดีของการไม่เป็นสาวก่อนวัยนะคะ1ก็คือสูงขึ้น2บางคนดูแลประจำเดือนยังไม่เป็นอันที่3นะคะนอกจากดูแลไม่เป็นเรื่องสุขอนามัยไม่เป็นแล้ว3เด็กกลัวน้องตัง
อืม ค่ะค่ะ อ๋อ
โอ้ในห้องยังไม่มีใครเป็นประจำเดือนเลยหนูเป็นอยู่คนเดียว
เป็นคนเดียวค่ะ
โอ้เครียด
อืม
นะคะรับมือยังไม่ได้นะคะและข้อที่4ต้องระมัดระวังว่าเมื่อไหร่ที่เป็นประจำเดือนไข่อาจจะตกได้ นั่นคือสามารถตั้งครรภ์ได้ถ้ามีการถูกล่อลวงนะคะไปทางเพศเนี่ยต้องระมัดระวัง ดังนั้นสรุปว่าถ้าน้องเนี่ยเป็นสาวก่อนวัยก่อนวัยนี่ก็เอา9ขวบนะคะเด็กผู้หญิงเนี่ยนะคะอันนี้ก็ควรจะต้องรักษานะคะ
รักคืออะไร